วันนี้ผมกำลังขับอยู่ในรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดในโลกครับ นั่นคือรถยนต์ Nissan_Leaf ถ้าดูจากรูปทรงต่างๆ รวมทั้ง feeling หรือว่าความรู้สึกขณะขับเนี่ยก็คงจะเหมือนกับรถยนต์ทั่วๆไปที่เรารู้จักกัน คือ Nissan_Leaf เนี่ยพอเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าปุ๊บเขาก็จะเอาสีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่สะท้อนถึงความเป็นรถไฟฟ้า ความที่มีมลพิษเป็นศูนย์เครื่องยนต์สะอาดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเขาเอาสีฟ้าเป็นสีแม่แบบ Nissan_Leaf คันนี้เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ AC Synchronous มีกำลังอยู่ 110 กิโลวัตต์ หรือเทียบเคียงได้กับ 150 แรงม้า เมื่อหมุนไปได้ 3,283 รอบจนถึง 9,795 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 320 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบแรกเลย คือตั้งแต่ 0 ถึง 3,283 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังจากมอเตอร์ทั้งหมดนี่ผ่านระบบ Single Speed Gear Reduction นะครับ ก็คือระบบเกียร์ไฟฟ้าเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ เป็น Pure EV คือถ้าไม่มีไฟฟ้าก็ต้องจอดละ ไม่ใช่แบบไฮบริดที่ไฟฟ้าหมดก็ยังเครื่องยนต์ทำงาน เพราะฉะนั้นพอขึ้นมาแล้วเนี่ยพอเปิดสวิตช์ on พอสวิตช์ on ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงอะไรละ เพราะมันไม่มีเครื่องยนต์ทำงาน เพราะฉะนั้นเงียบกริบครับ ผมก็ขับมาเข้าในเมืองซอกซอนดีครับ อย่างที่บอกครับ แล้วพอขับช้าๆเนี่ยเสียงยางมันไม่กวนมากเนี่ยรถมันเงียบมาก แล้วก็อัตราเร่งใช้ได้ ตัวรถเนี่ยดูภายนอกเหมือนกับเล็กๆ แต่เอาเข้าจริงๆ 4 เมตรครึ่งความยาวของมันเนี่ยถือว่าไม่เล็กแล้วล่ะครับขับมากดคันเร่งปูดปาดดีครับ อย่างผมขับเนี่ยเร่งจากความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าแป๊บเดียวใช้เวลาไม่มาก เหมือนกับขับรถทั่วไป กดปรื๊ดมา 150 แรงม้าที่ได้จากมอเตอร์ไฟฟ้านี่ถือว่าพอเพียงทีเดียวนะครับ รถยนต์ Nissan_Leaf นั้นถือว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือว่า EV Electric Vehicle ที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดในโลกกว่า 400,000 คันที่ขายออกไปทั่วโลกแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเรา ประกอบสำเร็จรูปทั้งคันจากญี่ปุ่นมาตั้งราคาอยู่ที่1,990,000 บาท อาจจะดูว่าราคาค่อนข้างสูงสักหน่อย แต่ถ้าคิดถึงความเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่มีระบบต่างๆ ติดตั้งมาให้ครบถ้วนก็ต้องถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับราคาครับ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านั้นหลักใหญ่ใจความเป้าหมายกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มผู้ใช้ที่อยู่ในเมืองใหญ่ เมืองที่มีการจราจรคับคั่งแออัด เมืองที่มีมลพิษทางอากาศจากเครื่องยนต์เยอะๆเขาหันมาใช้รถไฟฟ้า เช้าขับออกจากบ้านไปทำงาน เย็นจากที่ทำงานกลับบ้าน เพราะฉะนั้น range หรือว่าพิสัยการเดินทางของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 300-400 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง โดยปกติก็จะอยู่แค่นี้แหละครับ เพราะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในวิถีชีวิตและรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว สิ่งที่จะได้จากรถยนต์ไฟฟ้านอกจากรักโลก นอกจากจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พยายามจะช่วยโลกแล้วเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความประหยัดค่าไฟฟ้าประหยัดกว่าค่าน้ำมันอยู่เยอะ ก็ประหยัดกว่ากันอยู่หลายเท่าละอีกอย่างหนึ่งเรื่องการดูแลรักษาพอไม่มีเครื่องยนต์สารหล่อลื่นต่างๆ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ต้องพูดถึง น้ำในระบบหล่อเย็นไม่ต้องพูดถึง แถมไม่พอเบรกก็สึกหรอช้าลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้า Nissan_Leaf คันนี้มีระบบที่เรียกว่า e-pedal ซึ่งจะช่วยเบรกรถได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องเหยียบกันบ่อยๆ การใช้เบรกก็จะยืนยาวออกไปอีกผ้าเบรกก็จะทนทานจานเบรกก็จะทนทาน เพราะฉะนั้นมันจึงมีความประหยัดนอกเหนือไปจากเรื่องของประหยัดพลังงานในการขับเคลื่อนเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าใครที่คิดว่าเราอยู่ในระหว่างจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าดีหรือไม่ ก็ต้องคิดว่าเรามีกำลังพอที่จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมของเรามันสะอาดขึ้นดีขึ้นหรือยังอีกอย่างหนึ่งคิดถึงในแง่ความประหยัดระยะยาวๆแล้วบวกลบคูณหารแล้ว ตอบตัวคุณเองได้เลยครับ